สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็น3ลาวนะครับก็ลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับ วันที่ 22 นะครับเดือน 11 2568 นะครับก็เป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับ แนวทางนะครับพี่ๆผมทำจากสูตรคำนวณเนาะมีหลุดมีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆเนาะ แนวทางนะครับพี่ๆสามัคคีวันนี้นะครับพี่ๆ สามัคคีวันนี้ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข 3 นะครับ 35 38 39 นะครับ 75 78 79 นะครับ 3 ตัว 738 นะครับผม พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 เนาะ 94 96 98 36 38 39 3 ตัวนะครับ 396 นะครับ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆ ออก 3 ทุ่มตรงเนาะลาวอาเซียนเนี่ยผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 0 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 6 61 62 67 02 06 07 3 ตัวนะครับ 062 นะครับ สามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนเนาะแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับในค่ำคืนนี้แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านเลยได้เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางในคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ